สารคดีสว่างที่กลางใจชุด บั้งไฟพญานาค ตอนที่ สิบหก
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ อาณาจักรต่างๆในภพใต้บาดาลใต้แม่น้ำโขง ส่วนที่ตรงกับบริเวณสะดือแม่น้ำโขงนะคะ นั่นก็คืออำเภอโพนพิสัย ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางการปกครองของภพบาดาล ซึ่งเป็นระบอบบุญญาธิปไตยค่ะ คือผู้มีบุญมากปกครองผู้มีบุญน้อยไปตามลำดับดังนี้ นาคเกิดแบบโอปปาติกะ ปกครองนาคที่เกิดแบบสังเสทชะ นาคสังเสทชะปกครองนาคชลาภุชะ นาคชลาภุชะก็คือพวกงูใหญ่หรือว่างูเจ้า นาคชลาภุชะปกครองนาคอัณฑชะ คือพวกงูที่เกิดจากฟองไข่นะคะ นาคเกิดแบบโอปปาติกะ เมื่ออยู่ในภพบาดาลก็จะมีรูปร่างคล้ายกับชาวสวรรค์ งดงามเหมือนเทวดาหรือว่านางฟ้า นาคเกิดแบบโอปปาติกะ สามารถที่จะแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ ทั้งเมื่อขึ้นบนบกในโลกมนุษย์และเมื่ออยู่ในน้ำ นาคบางตนมีฤทธิ์สามารถจะแปลงกายเป็นสัตว์ต่างๆได้ค่ะ นาคเกิดแบบสังเสทชะ เกิดจากน้ำหมักหมมในเมืองบาดาล นาคพวกนี้แปลงร่างเป็นมนุษย์ได้เฉพาะในเมืองบาดาล หากออกมาพ้นเขตบาดาล ร่างกายก็จะเปลี่ยนเป็นนาคทันที ส่วนชลาภุชะเกิดมาเป็นงูตัวเล็ก และค่อยๆเติบโตเต็มที่เป็นงูใหญ่เต็มขนาด อยู่อย่างนั้นนะคะ ไปตลอดกระทั่งหมดอายุไขตายไปค่ะ ส่วนนาคอัณฑชะนั้น แม่งูแต่ละพันธุ์จะออกไข่แล้วก็ให้ความอบอุ่น กระทั่งลูกงูในฟองไข่เติบโตเต็มที่ก็จะเจาะเปลือกไข่ออกมา หากินแมลงแล้วก็สัตว์ตัวเล็กๆเป็นอาหาร กระทั่งเจริญเติบโตเต็มที่ตามเผ่าพันธุ์ พญานาคที่เกิดแบบโอปปาติกะนั้นมีบุญมาก มีสมบัติทิพย์มาก มีฤทธิ์มาก แล้วก็มีพิษร้ายมากด้วยนะคะ ติดตามเรื่องราวของบั้งไฟพญานาคต่อตอนต่อไป สวัสดีค่ะ
บั้งไฟพญานาคเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก มีหนึ่งเดียวและที่เดียวในโลก เป็นเรื่องจริงที่เหนือธรรมชาติ มีที่เดียวคือที่แม่น้ำโขงเท่านั้น ซึ่งเกิดจากกุศลศรัทธาของพญานาคที่มีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผลิตสารคดีโดย สมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน